รับ
โอเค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 ไอ้ยกเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
รับ พี่หมา พี่หมารับ ดึงพี่หมาดึง
เรียกพี่หมาไอ้หมา ขึ้นไป
ครับ
อ่ะอ่ะโอเคเราปล่อยดีกว่า เราเป็น skin normal เออ
แล้วพี่ไม่หา skin โหลดอะฮะ
พี่เพิ่งเข้ามาไงพี่ก็ลืมดู
ไปงั้นก็ไป
อ่า
เออ
คนเสียคนเสีย
สวย เข้าไปเข้าไป
มันลึกไม่พอพี่มันลึกไม่พอ
อ่ะลึกยังแทงไม่ถึงอยู่เหรอ เสียบไม่ลึกโอเคเดี๋ยวลึกลึกยังอ๋อมันยังไม่ลึกนี่หว่า
เราเราต้องแทงใหม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแทงใหม่มันร้องยังยังเออ
ใช่ใช่ อ่ะเนี่ยลึกแล้วเนี่ย
อ่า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 โอเคลึกแล้วดันให้
เอาโบกโบกเข้าเข้าเข้าอ่าได้
<laughs> มีใครมันเล่นเข้าอย่างนั้นวะเฮ้ย ต้องข้างเอาข้างๆเข้าใช่ไหมเข้าข้างหรือข้างเข้า
จ้าง
อืม
อุ้ย ถ้าผมแล้วลิฟต์นี่ก็สวยดีเหมือนกัน
อะไรสวยนะ
ลิฟต์
เอ้า <laughs> ตกไปไหนวะนั่น
โอ้โหตกเจ็บแล้วด้วย
ขึ้นไปสิ
เดี๋ยวให้พี่ให้พี่ไปถ่วงใช่ไหม
ขึ้นไป ใช่ ที่เป็นตัวถ่วง
เอออ้าวมึงหลอกด่ากูเหรอ
อ๋อ
หยอกหยอกหยอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะดูกันนะครับว่าวันนี้เขาจะได้หรือไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า
ไปพี่จะเจียบ
พี่เหยียบมันถึงเหยียบลิฟต์มานะ
เออ
เออเอาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าเรียบร้อยแล้วพี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ถึงเอาของไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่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  หึ
โอ้โห
ตรงไหนตรงไหนนะ
ตรงนี้
ตรงไหนนะ
เราจะไปพร้อมกัน เออ พ้นว่ะทับ เราจะรอด
ไอ้สวย save แล้ว save แล้ว
เราจะรอดเราจะรอดเดี๋ยว
save แล้ว save
เย็ดดึงหัว
มีคน save แล้วมีคน save แล้ว
เราจะรอดเราจะรอด
อันนี้เดี๋ยว
ทับปล่อยทับปล่อยทับปล่อย
แล้วปล่อยอยู่
อยู่ตรงนี้ผมทำเอง
ทับปล่อย
เออ
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงอ๋อดึงพื้นแล้ว
เอ้ยพี่เย็ด เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยไม่ได้
เออช่วยด้วยเออ
ได้แล้วได้แล้ว
บอกแล้วพี่
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
save แล้ว
เออสวย
รอแป๊บนึง
เกาะไว้พี่จะรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูเขาสิครับโอ้โหถึงไหมถึงไหม
อืมผมเชื่อ
ไม่ ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ ไม่
นี่ตูดเด้งมาแล้ว
ก็ ปล่อยมือขวาแกว่ง จับ
เออ สวย
แล้วกระโดด มาละ
เฮ้ย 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 ชิบหายจะตก ยังยัง
เซฟ
เฮ้ย
ยับไปโดดลงเลยพี่
โอเค โอ้
อืม
อ๋อ ด่านนี้คุ้นๆ ด่านนี้ที่คุ้นเคย
เราลองไปทางนี้ก่อนปะอ๋อค้างค้างเน็ตพี่ปิงเน็ตคุณสร้างเซิร์ฟปิงอ่ะ
ค้าง ไปถึงเซิร์ฟ ping อะนะ เอ้า เซิร์ฟ ping ก็ดูดเลือดหมดตัวเลยดิ
มีเข้าไปปะ
อ๋อ เข้าไปนี่ใช่ไหมเฮ้
อืมเขาเห็นบล็อกอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ย อะไรยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ ใครวะ หุ่นนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคืออะไรตรงนู้นน่ะ เห็นไหม
ไม่รู้
เอ้า
ชิบหายแล้วหลอนนะกู
มอนเหรอ
ไม่มีกินไม่มีมอน
เออ เป็นไปได้อย่างไร
เอาไม่ใช่ใครก็ไม่รู้พี่กด เอส ซี ดูดิมันตามมาเพื่อนใคร
โนเนม ใครวะ
เพื่อนใคร
ชิบ ชิบหายแล้ว ดูใน stream
Human for Cat
ดูใน stream แป๊บหนึ่งชิปแท็บ
Human for Cat ผมไม่มีผมไม่มีคนเล่น Human เลยมีแต่พี่
โนเนม ไม่มีนะ
เพื่อนใคร
ไม่ ไม่มีเพื่อนว่าโนเนม
อ๋อ
ทับ ทับเล่นแต่ใครอ่ะ
อ๋อโอเค
ฮะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว นึกว่ารู้
แต่
อ้าว ไปแล้ว เออ ลองดูเกิดใหม่อาจจะไม่มาก็ได้ อ้าว ชิบหายแล้ว
หมดเตะแล้วปะ
มึงใครเนี่ย
อ้าว
มี player สี่คน
เข้ามาได้ไงวะ
น่าดิเพื่อนใครอ่ะ
อ้าวเราเล่นได้ด้วย ชิบหายแล้วมึงเป็นใครเนี่ย ออกไป อย่ามายุ่งกับกู
ปรากฏว่าเป็นในการไม่ใช่นะ
อ้าว ฮาเลย
ได้แล้ว
โอเค ไปถึงได้เลย ได้กล่องแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
ผมเคี้ยวไอติมอยู่พี่ผมคิดมุกไม่ทัน
อ๋อ โอเคครับ ทำไมพี่ไปไม่ได้
กูต้องถามมึงสิพี่ กูไม่รู้จัก
เอาว่ะ เคี้ยวไอติมไปเล่นไป ความสามารถ เอา กู กูโดนดึงแล้ว ช่วยด้วยครับ
อ้าวเขา
ยังไม่ตกง่ายๆหรอก ไอ้น้อง อุ้ย
<laughs>
ใคร
แล้วทำอะไรผิดเนี่ยโดนลงโทษ
เออ คอไม่หักหรอวะ หัว ได้ได้ได้
นะครับ
เอ้ย
ไปพี่หมาไปพี่หมาขึ้นโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยจะได้ไหม
จะได้ไหมในตรงนี้
เอาพี่หมาจับจับพี่ไปแล้ววะ
ไม่ไหววะไม่ไหววะ
หลุดหมดเลย
ช่วยช่วยกัน
มันไม่ถึงอ่ะ อ่ะอ่ะดึงมา
ไอติมเรียบร้อยเอ๊ะแล้วกล่องมันพี่
อะไรวะเนี่ย
แกว่งโอ๊ะ
เฮ้ยแม่
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อึ๊บ อึ๊บ
กูว่าล่วง
ไม่ร่วงหรอก
จริงปะ
ไม่นะ ไอ
แต่อีกอันนึงอ่ะอันนี้ยังไง
โอ้ยเดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วชิบเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยเออพี่ช่วย
พี่ว่า
พี่ช่วย ได้อยู่เห็นไหม อีก
ต้องสองคนอ่ะเออ
เออมามาได้แล้วได้แล้ว
โอ้กูรู้
เอาต้นตัวสามสองหนึ่งอือสวยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอ
ข้างห้น้า
ย อ้าว
นี่ไงแล้วก็ต้องใช้แรงโน้มถ่วงในการแกว่งพอส่งขึ้นปุ๊บแล้วก็จับ อ่า
พี่ผ่านแล้ว เย
ผ่านอะไร
้
คุณผ่านจริงหรอ
save save แล้ว
ผ่านจริง
เป็นไงล่ะโอ้โหจัด มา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  ตายเลยทับจะได้มา
อุ้ย
เอออุ้ย
นุ่มหมดเลย
โอเคงั้นงั้นทับกับเอิร์ธลาคุณผู้ชมก่อนไป
ใช่ใช่
ให้ผมลา
เออ
แป๊บนึงรีดคอกันทำเสียงสองกัน
มาทำเสียงสองด้วยนะ
ให้ผมให้ให้ผมไปคิดว่าอะไรนะ
เกลียดเสียงสอง เราจะปิดคลิปว่าอะไรดี เอ่อคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม <laughs> เราจะมีเรามีเดี๋ยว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 
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวชื่อแก๊งเราชื่ออะไรดีนะ
สามสหาย
ตาม
สามสหาย
คล้ายจะเป็นลม
เอออันนี้สามสหายคล้ายจะเมายาดมบ๊ายบายครับ
หายแล้ว อ่าส่งใครปิดคลิปเนี่ย
อ้าว
ยังไม่ได้พูดปิดเลยไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าปิดปิดปิดอ่าปิดก่อนเมื่อกี้เป็นการซ้อม
อ๋อโอเค
เออเออ
ให้ผมให้ผมพูดว่าอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ Momotaro ปิดคลิปเลย ช่องนี้เราให้เกียรตินาย
อ่าฮะ
พี่จะรอฟัง
ได้ครับ
จะปิดดีๆเดี๋ยวปิดด้วยน้ำตา
อันนั้นขอกินน้ำก่อน
อ่าได้กินน้ำก่อนเลยนะเออไหว้ไหว้แล้วไหว้แล้ว
เออมา
เออ
อ่าแล้วก็ผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะสำหรับแก๊งสามสหายนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดั
ครับผม คร บสวัสดีครับ
ช่อง บ๊ายบาย
อ้าวนี่มันช่องกูนี่ว่ะ
ไปละ
ไปละบายอืออืออ้าวทับจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าอือ